ก็ขอเจริญพรอาตมาภาพ พระบุรเขตธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดนพคหรือหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่จังหวัดตราดซึ่งได้เข้ามาอยู่ ที่อำเภอบัวไร่นั้น ใน ช่วงแรกหรือปีแรกนี่อาตมาภาพ เป็นเด็กวัดเป็นลูกศิษย์วัดบ่อไร่ ทราบว่าประมาณปี 12 13เนี่ยอาตมาก็ ยังอยู่ที่วัดนะประมาณอายุ10 ขวบ 11 ขวบ ก็ ทราบว่า รู้ว่ามีเรือ นำคณะ นายทหาร คือหน่วยนพค มาทางเรือสมัยนั้นทางรถยังไม่ค่อยจะมีแต่มาทางเรือหางยาว จากทางเขาสมิงมาทางบ่อไร่ ก็ถือว่ามากันหลายคันหลายลำแล้วก็มาขึ้นที่ท่าน้ำวัดบ่อไร่ มาตั้ง เต็นท์ตั้งแคมป์หลายหลัง ในบริเวณสนามหน้าวัดบ่อไร่ช่วงนั้นก็ รู้สึกว่า ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่เรื่องข้าวปลาอาหารพอดี ทางหน่วยนพคมาเนี่ยก็ ตอนเย็นๆมักจะไปทานอาหาร กับนายทหารที่เขาทำโรงครัว ก็ถือว่า ได้รับ ประทานอาหารดีขึ้นหน่อยแล้วก็ ในการมาก็มีเกี่ยวกับในเรื่องของการช่วยเหลือ ทาง ยารักษาโรคในเรื่องของการ ที่ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ตราดมานี่ก็ถือว่าเป็นหน่วยที่พัฒนาการจริงๆพัฒนาจริงๆนะคือได้มาบุกเบิกในเรื่องของการ ทำถนนหนทางที่ถือว่าเมื่อก่อนก็ไม่เจริญเลยเพราะว่ามันเป็นทางที่เขาจะมาบ่อไร่จะเป็นทางมาทางเรือมากกว่านี่ก็เลยถือว่า ทางหน่วยมาเนี่ยก็พัฒนาการเรื่องเกี่ยวกับทางรถ หลายๆสายตั้งแต่บ่อไร่เข้ามาจังหวัดตราด
ประวัติความเป็นมา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นหน่วยลำดับที่ 23 ใน 30 หน่วย ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 7 ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด เริ่มก่อตั้งหน่วยและปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2512 โดยเรียกชื่อหน่วยว่า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ตราด กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรป.กลาง ต่อมาเมื่อเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2530 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 ได้เคลื่อนย้ายกำลังทั้งหมดไปประจำอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 กาญจนบุรี และเปลี่ยนชื่อเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 กาญจนบุรี ส่วนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 เดิม ได้เคลื่อนย้ายกำลังไปจังหวัดมหาสารคาม เพื่อปฏิบัติงานโครงการน้ำพระทัยจากในหลวง ต่อมาได้เรียกชื่อหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 ตราด เป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และในสถานการณ์ขณะนั้น กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรป.กลาง ได้มีนโยบายให้หน่วยดำเนินการตามแผนพัฒนาและฟื้นฟูสภาวะสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ แผนงานพัฒนาคุณภาพชีวิต แผนงานยกระดับรายได้ และการสร้างงานในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 จึงมีคำสั่งกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรป.กลางเฉพาะที่ 2553/30 ลงวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 ให้หน่วยเคลื่อนย้ายกำลังพล เครื่องจักรกล และยานพาหนะเข้าที่ตั้งหน่วยชั่วคราวที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 จนถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2535 การปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยตามภารกิจที่ได้รับมอบ รวมระยะเวลาปฏิบัติงาน 5 ปีเต็ม ตั้งแต่พุทธศักราช 2530 ถึง 2535 โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้พัฒนาพื้นที่โครงการอีสานเขียวมาโดยตลอด และต่อเนื่องตามนโยบายของกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรป.กลาง และบรรลุวัตถุประสงค์ตามความมุ่งหมายของทางราชการทุกประการ ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2535 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 ได้เคลื่อนย้ายกำลังพล เครื่องจักรกลและยานพาหนะเข้าที่ตั้งหน่วย ที่บ้านตากแว้งล่าง ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ตามคำสั่งกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรป.กลาง เฉพาะที่ 1252/34 ลงวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2534 เพื่อปฏิบัติงานตามภารกิจที่รับมอบต่อไป
นพค หน่วยงานก่อความสามัคคีเราทำงานกันหลายปีในพื้นที่ที่เป็นชายแดน หวังท่านปลอดภัยเสี่ยงอันตรายเหลือแสนถ้าหากความดีเป็นที่ทดแทนจะป้องชายแดนพร้อมสาวชาวดง